สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับโอ้ติดเสียงไหมนี่ติดเสียงไหม วันนี้ก็กำลังตกแต่งร้านกันนะครับวันนี้ลูกค้าก็เงียบๆก็เลยเดี๋ยวไปกินพิซซ่าครับวันนี้ได้ข่าวว่ามีพิซซ่ามาเลี้ยงด้วย กินพิซซ่ากัน <laughs> นี่กำลังตกแต่งร้านเดี๋ยวช่วยเพื่อนๆน้องๆก่อนนะครับ
ล้างก่อนก็ได้ก่อน
<laughs> นี่เจ้าของร้านช่วยตกแต่งร้านนี่ เก็บกวาดใบไม้นะครับวันนี้
ไปกลับบ้านแล้วเหรอ
นั่งลง
อ้าวกินด้วยกันกินด้วยกัน
ไหนเร็ว bye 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 จอก่อนเลยลูกนี่ bye bye ตาตายิ้มด้วย
แหมมอง
ไหนยกมือเยี่ยมเลยไหนเยี่ย้มเลยเยี่ยม
โอ เยี่ยม
ไหนเยี่ยมยังไง
อีกทีดิ อีกทีอีกทีให้ตาตาดูเยี่ยมทำไง
เยี่ยมยังไง
อ่ะดึงเลยอ่ะดึงเลย ดึงได้ลูกชิมอ่ะมัม
ชิมก่อน ชิม ไปชิม
ไม่สนใจยังไม่มองเลย
ชิม
โอ้โหเก่งมากเลยอร่อย
กินพิซซ่ากินพิซซ่า
ชีสซี่
ตึง
อันบางอร่อยอันบางอร่อย
ทำไมชอบกินมันบาง
ใช่เพราะอันบางมันอร่อยกรอบ จริง
ต้องแฟนไอจุ๋มมาทำเดฟอ่ะให้เดฟทำอิตาเลียนเดี๋ยววันหลังก็จะมาปาร์ตี้ที่บ้านให้ทำ
เจ้าภาพเจ้าภาพครับเจ้าภาพ
แล้ว
<laughs> เจ้าภาพเลี้ยงครับ
ลงแขกวันนี้ลงแขกทำงาน
มาคนละชิ้น
เชิญเลยค่ะ
คนละชิ้น คนละชิ้นคนละชิ้น
ใครต้องการ นะคะโรยเผื่อเลยนะจ๊ะ
โรยไปเลยครับโรยเลยครับเดี๋ยวผมกินเองไม่มีกิน
ใส่พริกด้วยนะ
นะ
ใส่พริกป่นปะ
ใส่ซอสดีกว่าครับ
ใส่ซอส เออลูกกินหนาๆไปลูกจะได้อ้วนๆ
อร่อยอร่อย
เลอะมือแล้ว เลอะแล้ว
ใส่ซอสอันนี้เป็นซอสพริกใช่ไหมครับ
ไม่ทันใจซอสมะเขือนะเราซอสอะไร
โอเค
แบมือดิ
ได้หมดได้หมดได้หมด
แบมือดิ แบมือดิเลอะเปล่า
นี่ก็มีนี่ก็มี โอ้ดูเขาแต่งดูเขาแต่งหน้ากินโอ้โห
อร่อยไหมครับ อร่อย อร่อยเหรอครับ ปิด
ปิดอย่าเพิ่งปิดดิเขากินกันอยู่
ยังไม่ปิดเลยลูกเขาทาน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 
เอากล้องมายิ้มหน่อยไหนน้อง
นู่นไง
ยืนกั้นไว้นะ
โอ้โห อะไรเต็มเลย
โอ้ ย
ใส่อะไรบ้าง
เหมือนสงสัยอะ เหมือนสงสัยอะไรบางอย่าง
<laughs> ลีลาการกินโอ้โห นะ
เอ
ครับผมว่าไงพี่ไป
เอเอมากินด้วย
เป็นของพี่เอมากนะ เงียบ
อันนี้มีชิ้นเดียวเองไม่มีใครแตะเลย
กินกินเดี๋ยวกิน
อันนี้จะหมดแล้ว
รู้ได้ไง
อ้าว บัง
อันบางกินแล้วกรอบอร่อยครับ
สับรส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 
อร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่าง
ขออันนั้นดิอันนึงดิ
กินด้วยกันนะครับ
แวะกินสิ
กินแล้ว